ไปดูกรณีของ Gulf Binance
อือฮึ
ซึ่งก็เป็น บริษัทจัดตั้งร่วมทุนนะครับระหว่าง Gulf Energy Development หรือว่าหุ้น Gulf กับทาง Binance
ครับ
ซึ่งก็เป็นศูนย์ซื้อขายหลักทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็คือตัวของ Cryptocurrency แล้วก็ Digital Asset นะฮะ
อือฮึ
ต่างๆล่าสุดนี้ทางคุณยุพาพินวังวิวัฒน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินของ
ครับ
Gulf เนี่ย ได้เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าบริษัทตั้งเป้า ในส่วนของ Gulf Binance จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดหรือว่า Market Share อยู่ที่ประมาณ 30-40% นะครับของตลาดภายในประเทศ ภายในปีนี้นะฮะโดยจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาประมาณ 8-9 แสนรายด้วยกัน โดยประเมินวอลุ่มการซื้อขายนะครับจะอยู่ที่ระดับ 500-1,000 ล้านบาทต่อวัน
ครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการเปิดอย่างเป็นทางการวันแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมานั้น ปรากฏว่ามีผู้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ราย ซึ่งก็ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบตัวตนของลูกค้าหรือว่า KYC อยู่นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยที่อยากจะมาใช้แพลตฟอร์มของ Binance ประเทศไทย นะครับก็สามารถที่จะเริ่มต้น นะฮะตั้งแต่วงเงิน 1,000 บาท
ครับ
โดยคาดว่าจะมี volume trade ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหลังจากเปิดไปได้ระยะหนึ่งแล้ว ทางนี้ใน ส่วนของเป้าระยะกลางนะครับคือช่วง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย ก็มั่นใจว่าจะก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ของประเทศไทย
ครับ
ส่วน Market Share ของบริษัทนั้นจะมีเข้ามาจาก 2 ส่วนอันนี้น่าสนใจ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งอันนี้ชัดเจนฮะจะมาจากสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อขายคริปโตเคอเรนซีมาก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ย ที่มาจากลูกค้าของ Binance เอง
อือฮึ
ในประเทศอื่น
อา
ที่จะเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม
ครับ
ของ Binance Thailand ก็ได้
อาๆใช่
นะฮะเดี๋ยวเราจะไปอธิบายต่อเนื่องจากว่าแพลตฟอร์มของ Binance Thailand เนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยง กับการให้บริการ
ครับ
นะฮะ รวมถึงการ ขายผลิตภัณฑ์
อือฮึ
อื่นๆนะฮะอย่างยกตัวอย่างกลุ่ม Advance
ครับ
นะฮะซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นบริษัทในเครือเดียวกัน
อาใช่
นะฮะเดี๋ยวจะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้มันก็จะเกิดการสร้างแรงจูงใจ
อือฮึ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับ Market Share ที่จะเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็น่าจะมาจากลูกค้าของ Bitkub
อ๋อ
เพราะปัจจุบันเองต้องบอก Bitkub นี่เป็นศูนย์ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเพียงแห่งเดียว
อาๆ
ในประเทศไทยถูกไหม
อาครับ
แต่ทีนี้ด้วยความพร้อม
อือฮึ
นะฮะ ทางด้าน Exchange แล้วก็ Broker เนี่ย
ครับ
รวมถึงแพลตฟอร์มแล้วก็การให้บริการในมิติต่างๆของ
ครับ
Binance Thailand โดย Gulf Binance เนี่ย
อือฮึ
นะฮะน่าจะสามารถสร้างแรงจูงใจได้มากกว่า
อ่า
และทำให้มีการย้ายแพลตฟอร์มซื้อขายจาก Bitkub
อือฮึ
มาอยู่ที่ Binance Thailand แทน
เพราะว่าดูแล้วมันครบรูปมากกว่าไง อย่างกรณีของ Bitkub เนี่ยมีแค่เพียงตัวของ Exchange อย่างเดียวไง
ครับ
แต่ตัวของ Gulf Binance เนี่ยเขามีทั้งในหน้าด้วยใช่ปะฮะมีแพลตฟอร์มด้วยนะครับแล้วก็มีอื่นๆก็เรียกว่าครบวงจรในแง่ของคริปโตนั่นเองนะครับนะฮะ
ทีนี้พอพูดถึง ฟีเจอร์ต่างๆที่เขาจะนำไปเชื่อมโยงกับการให้บริการของ AIS ก็ดี
ครับ
หรือธุรกิจอื่นๆภายในเครือนะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับที่อาจจะมีการนำเข้าไปเสริมธุรกิจในส่วนของธุรกิจไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็จะมีธุรกิจสื่อสาร
อืม
นะโดยเฉพาะธุรกิจสื่อสารเองเนี่ยเบื้องต้นคาดว่าผู้ที่ใช้บริการของ AIS ก็จะสามารถนำ point มาแลกเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือเป็นโทเค็นนะเพื่อนำไปซื้อขายบนแพลตฟอร์มของ Binance Thailand ได้ต่อไป
อืม ครับ
สำหรับแพลตฟอร์มของ Binance Thailand นะครับก็มีการออกแบบมาให้สามารถรองรับการซื้อขายด้วยเงินไทยบาทนะฮะก็ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลร่วมกับสกุลเงินท้องถิ่นได้อย่างคล่องตัวนะครับแล้วก็ราบรื่นผ่านการเชื่อมต่อกับระบบของธนาคารในประเทศไทย นะตรงนี้เองผู้ใช้บริการก็สามารถที่จะฝากและถอนเงิน
อือฮึ
ออกมาเป็นไทยบาทนะจากบัญชีของ
อืม
Binance ประเทศไทยได้โดยตรงอย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบาย
นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะฮะ Gulf Finance ก็ให้บริการเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่ผู้ใช้บริการนะครับสามารถวางคำสั่งซื้อหรือขายนะครับสินทรัพย์ดิจิทัลกับผู้ใช้บริการอื่นได้ภายในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ของบริษัทได้นะครับโดยสอดคล้องกับกลไกการคัดเลือกสินทรัพย์ดิจิทัลที่จะนำมาให้บริการซื้อขายกลไกการจับคู่การชำระราคาและก็การส่งมอบรวมถึงกลไกการตรวจสอบสภาพของตลาดที่เหมาะสมไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ
ก็ตั้งเป้าในปีแรกจะมีกำไรนะครับ อันนี้ในส่วนแบ่งของ GULF เองเนี่ยที่จะได้จาก
ครับ
Gulf Binance อยู่ที่ประมาณ 100 ล้านบาท อันนี้เปิดหัว
เปิดหัวนะ
เป็นการประเดิมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ภาวะของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะซบเซา
ครับ
นะมันเพิ่งจะเริ่มกลับมาผงกหัว
อือฮึ
เริ่มกลับมาคึกคักได้ในช่วงนี้
ฮะ
นะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่แพลตฟอร์มของ Gulf Binance มีการเปิดให้บริการด้วยนะก็ติดตามดูนะฮะในแง่ของพัฒนาการแล้วก็การเชื่อมโยงมิติต่างๆภายในกลุ่มกิจการของ Gulf เอง
ครับ
ก็ต้องถือว่าปัจจุบันมีกิจการที่หลากหลายนะฮะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็น
อา
Infrastructure นะครับคือเป็นงานด้านสาธารณูปโภคก็เดี๋ยวดูว่าการจะนำเอาความเป็นศูนย์
อือฮึ
การซื้อขายคริปโตเคอเรนซีซื้อขาย digital asset ต่างๆเนี่ย
ครับ
ไปเชื่อมโยงกับการให้บริการของ AIS จะทำได้อย่างไร
อืม
และเดี๋ยวอย่าลืม
ครับ ฮะ
AIS เนี่ยเขาก็หมายมั่นปั้นมือ
ครับ
จะไปทำตัวของ Virtual Banking
อ๋ออ๋ออ๋อ
ร่วมกับทางธนาคารกรุงไทย
โอ้โห อ่าฮะ
และอาจจะมีพันธมิตรอื่นๆด้วยหรือไม่
ครับ
นะตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีความชัดเจนนะฮะในแง่ของ
อือฮึ
การเชื่อมโยงการให้บริการตรงนี้ที่มากขึ้นนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ติดตามดูข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้เพื่อมารายงานกันต่อไป
ครับ
มีความเห็นมานะฮะจากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสที่มองประเด็นดังกล่าวก็ถือเป็นมุมมองเชิงบวกในระยะยาวนะครับสำหรับ GULF ในการก้าวสู่ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายนะครับที่มุ่งสร้างความแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนะครับแต่ก็อย่างว่าครับเดี๋ยวคงต้องรอดูพัฒนาการสำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
อือฮึ